สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพามาดูวิธีการเปลี่ยนสะดืออ่างล้างหน้า เนี่ย พร้อมกับเปลี่ยนท่อน้ำทิ้ง ตัวนี้ด้วยชุดน้ำทิ้งตัวนี้ อันนี้มันเก่ามากนะครับท่านผู้ชมมันจะออกไม่ได้แล้วตรงนี้เนี่ย น็อตไม่มีเกลียวเลย ออกยากมาก นี่เลยครับสะดือตัวใหม่ที่ซื้อมา นี่ก็ตัวนี้ ข้างหลังจะเป็นน็อตนะท่านผู้ชม มาน็อตก่อน นี่ ตามตามปกติแล้วตัวนี้เขาจะไม่ใส่กันนะ เพราะไม่ค่อยได้ใช้เอาไว้ก็เกะกะ เวลา ถูสบู่มือมันลื่นเราจะจับพวกนี้มันจะ ไม่น่าจับ ใส่ไว้ก็จะมีการเก็บน้ำไว้ใช้นานใช้น้ำไว้เยอะแต่ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยใช้น้ำในนี้ ก็จะใช้แล้วทิ้งไป ก็นี่คือน็อต อันนี้เป็นน็อตธรรมดาไม่ใช่เลส ส่วนใหญ่จะเป็นน็อตธรรมดานะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่เลส นี่ใส่เข้าไป เนี่ย แล้วก็วาง ส่วนตัวล่างก็จะเป็นตัวนี้พร้อมกับ โปรเกนใส่ท่านี้นะ ดูให้ดีนะมันมีนูนกับไม่นูนนะโปรเกนเนี่ย ทางนี้นูน ทางนี้จะแบนเอาฟังแบนขึ้น เอาท่านูนลง ลากแบนเหล็ก ก็ลงมาดูข้างล่าง มันจะมีน็อตโผล่ลงมาแล้วก็ใส่นี่ แล้วก็ดูแนวยางให้มันเนี่ยดำๆเนี่ย มันเข้าทั่วๆหน้ามันให้มันปิดให้ทั่วให้รอบ รอบๆตัวอ่าง มันจะได้ไม่รั่ว สำเร็จเสร็จงามสำหรับการวิธีการใส่ สะดืออ่างล้างหน้าง่ายนิดเดียวครับท่านผู้ชม ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ต่อไปนี้เป็นการเปลี่ยน ชุดน้ำทิ้งอ่างล้างหน้าหรือว่าท่อชาร์ป หรือพีแท็บของอ่างล้างหน้า อันนี้ดูสภาพมันเก่า ร่วงเลยเห็นไหม ไม่ดีแล้วสภาพ ผุเวลาคันแรงก็แตก มันเลยเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ตัวนี้ นี่ครับท่านผู้ชมนี่ซื้อมาใหม่นะ เนี่ย อันนี้เป็นท่อนยาว อันนี้จะเป็นท่อนยาวปานกลางที่มากับ ที่มากับไอ้ แพ็คของมัน นี่ชุดของมัน ท่อยาวนี่ถอดออกได้นะท่อนจม เนี่ยถอดออกได้ โอ้โห ช่างเขาเดินท่อไว้แค่ ดูดิ เล็กนิดเดียวเอง ท่อเขาไปชนเลย เราต้องจัดท่อสั้นมากเลย นะ อันนี้ก็จะเป็น ตัวชาร์ป อันนี้เป็น ท่อยาว อันนี้เป็นท่อสั้น ท่อสั้นถึงปานกลางอันนี้เป็นท่อชาร์ปใส่เงิน มาดูวิธีการใส่กันต่อไปเลยครับ นี่คือท่อนยาวนี่ท่อนสั้นเราไปตัดมาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าถ้าไม่ตัดมันก็ยาวไปใส่ไม่ได้ ใส่โปรเกนมันอย่าลืมโปรเกนด้วยนะท่านผู้ชม ตัวนี้ ตัวนี้จำเป็นมาก ถ้าไม่ใส่มันรั่วแน่นอน แล้วก็ท่อนยาว นี่ครับ โปรเกน นี่ อยู่ได้ประมาณนี้สำเร็จเสร็จงาน สำหรับการใส่ ชาร์จท่อน้ำทิ้งอ่างล้างหน้าก็สำเร็จเสร็จงานครับ เจอกันคลิปหน้าครับทีนี้ก็จะได้ ปะยาแนวปูนขาวนิดเดียวก็สำเร็จแล้วครับ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ